เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้จะพาทุกคนมากินอาหารแบบช่วยโลกใบนี้ไปด้วยกัน โดยการกินผักออร์แกนิกที่ไม่มีฮอร์โมนและสารเคมี วันนี้เราเลยพาทุกคนมาที่ Roasty by ไร่รื่นรมย์สถานที่ปลูกผักออร์แกนิกและผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรท้องถิ่นชาวเชียงรายจำนวนกว่า 90 คน ทุกคนรู้ไหมว่าการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นทำให้ลดการขนส่งออกนอกพื้นที่และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย วันนี้เราสั่งสเต็กปลาสเต็กหมูย่างมะแขวนและสลัดอกเป็ดรมควัน และที่เห็นทั้งหมดนี้เป็นผักออร์แกนิกจากไร่รื่นรมย์อย่างที่เรารู้กันดีว่าการกินก็สามารถช่วยโลกของเราได้ เช่นการเลือกกินตามฤดูกาลเลือกกินวัตถุดิบท้องถิ่น และเลือกกินผลิตภัณฑ์จากผักและผลไม้ออร์แกนิก ส่วนเครื่องดื่มก็เลือกเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอย่างเช่นมัลเบอรี่และโกโก้เย็นที่ได้จากไร่ทางภาคเหนือ ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรท้องถิ่นอีกด้วย ทั้งหมดนี้เราจึงอยากชวนทุกคนมารณรงค์ช่วยกันกินอาหารให้หมด เพื่อไม่ให้เกิด food waste สั่งอาหารมาแต่พอดีทานให้หมดจานไม่ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะยังมีคนอีกมากที่ไม่มีโอกาสได้กินอาหารเหล่านี้ ทั้งนี้เราจึงอยากชวนทุกคนมากินอาหารแบบใส่ใจโลก และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Amazing Green Thailand ที่แนะนำการกินแบบลดคาร์บอนและช่วงนี้ยังมีกิจกรรมแจกของรักโลกมากมาย ส่วนเรื่องของรสชาติอาหารอยากบอกว่าอร่อยมาก เพราะร้านนี้ใช้วัตถุดิบเป็นผักออร์แกนิก อาหารหลายอย่างของทางร้านก็เป็นแบบโฮมเมด มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานรวมถึงของทานเล่น อาหารแต่ละอย่างหน้าตาน่าทานและดีต่อสุขภาพด้วย เราจึงอยากให้ทุกคนได้ตามไปลองกัน ตามไปกันนะ ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ